ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้พบกันตั้งนานแล้วเนาะกับคลิปวิดีโอหายไปนานมาก อาจจะเป็นเพราะว่าติดเล่นโยคะนั่นเอง แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ กลับมาวันนี้ก็จะมาเขียนคิ้วให้ดูกัน แต่เป็นการเขียนคิ้ววิธีใหม่จำได้นะว่าเคยทำคลิปการเขียนคิ้วไปแล้ว แต่อันนั้นจะเป็นแบบ basic คือใช้ดินสอเขียนคิ้วอะไรธรรมดานะคะ แต่วันนี้จะมาเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่หมดเลย แล้วก็เป็นการเขียนคิ้วที่แบบ คมชัดเป๊ะเวอร์แน่นอนจ้า โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาดูอุปกรณ์กันก่อนเนาะ จะเปรียบเทียบให้ดูกับของคลิปที่แล้ว หรือแบบ basic ที่เราใช้อยู่ประจำวันทุกวันนะคะ ว่า ของเก่านี่มันเป็นยังไง คือแต่ก่อนเนี่ยนุ่นก็จะใช้เป็น ก็จะมีดินสอแบบ auto อย่างนี้หมุนขึ้นมา กับอีกแบบนึงก็คือดินสอแบบเหลาอย่างนี้ ซึ่งสองอย่างนี้มันมีข้อเสีย คืออันเนี้ยใช้แป๊บเดียวแล้วหมดเร็วมาก เพราะว่า ของจริงอะมันแบบมันแค่นี้เองอะแป๊บเดียวก็หมดแล้ว แล้วก็แบบต้องซื้อใหม่ซื้อใหม่เรื่อยมัน ซึ่งรวมๆแล้วก็เปลืองอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนแบบนี้เนี่ย ก็ต้องมาคอยเหลา เพราะใช้ไปแป๊บๆเดียวก็ทู่แล้ว อันนี้คือใช้แบบ จะหมด <laughs> จะหมดแท่งอยู่แล้วคุ้มมาก แต่ก็แบบน่าเบื่อต้องมาคอยเหลาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้นุ่นก็เลยค้นพบวิธีแบบใหม่ ซึ่งคำนวณดูแล้วเนี่ยประหยัดมาก ซื้อครั้งเดียวใช้ได้เป็นปีแน่นอน พูดเลย ทีนี้เราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะ อุปกรณ์ที่จะใช้ อย่างแรกเลยก็จะเป็น นี่แปรงเขียนคิ้วนะคะ คือเป็นแปรงอะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่สำคัญ แต่ขอให้มีลักษณะแบนๆ หัวตัดแบบนี้นะคะ สิ่งต่อมาก็จะเป็น อายไลเนอร์แบบเนื้อเจลนะคะ มันจะมาในรูปกระปุกแบบนี้ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกัน ถูกหรือแพงไม่สำคัญ อย่างของนุ่นจะใช้เป็นของ Maybelline นะคะ เบอร์ 02 สี brown นะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยใช้อายไลเนอร์แบบเจล ก็เปิดให้ดูก็มันก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ คือเป็นเนื้อครีม จะเป็นเนื้อครีมครีมมากกว่านะคะ ซึ่งมันจะทำให้คิ้วสีคิ้วของเราเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การเลือกสีเนี่ย อย่างของนุ่นผมสีน้ำตาลเข้ม คิ้วมันก็ควรที่จะไปในโทนเดียวกัน แต่ถ้าใครผมสีอ่อนน้ำตาลทองอะไรอย่างงี้ก็เลือกเฉดสีให้มัน drop ลงมาหน่อยก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น มันจะมาเป็นเซตแบบนี้ อันนี้จะเป็นของเคสนะคะ ตลับนี้เนี่ยใช้ซื้อมาตั้งแต่แบบแรกๆที่เขียนคิ้วแล้วก็ยังไม่หมดสักทีใช้คุ้มมากที่สุดสุดยอด เปิดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบ มี3สีงี้จะเป็นแบบเนื้อฝุ่นนะคะ เป็นเนื้อแป้งนี่แหละ ก็จะมีสีเข้ม สีกลาง สีอ่อน แล้วก็จะมีแปรงเล็กๆ อันนี้มาให้ อุ้ย คู่กันด้วย ด้านหนึ่งหัวฟู ด้านหนึ่งหัวตัดอย่างนี้ สุดท้ายแล้วจริงๆนะ ก็จะเป็นมาสคาร่าคิ้วนะคะ ลักษณะเป็นอย่างนี้ นุ่นจะใช้ของ Maybelline นะคะ เพราะว่า หัวมันกลมแล้วมันจะทำให้เขียนแบบ ปัดง่ายมาก สุดยอด love อันนี้รู้สึกจะเป็นสีน้ำตาลทองแดงนะคะ มันจะมี3เฉดสีด้วยกันมั้ง ลองไปเลือกดูกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะคะ หยิบแปรงมา แล้วก็เจลไลเนอร์มา แล้วเราก็ จิ้มแปรงลงไป เราจะมาวาด ส่วนของโครงคิ้วก่อนนะคะ ให้มันเป็นกรอบเป็นขอบเขตให้เรา ก็จิ้มจิ้มลงไปพอประมาณไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องแบบควักออกมาเป็นก้อนเลยขนาดนั้นเนาะ โอเค แล้วเราก็มา วาดกัน เริ่มจากขอบบนก่อนนะคะ เราวาดมาแล้วเราก็จะมาหักมุม ตรงเศษ1/3ของด้านหางคิ้ว เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ วาดมาแล้วก็โค้งลง คือคิ้วปกติอ่ะ มันจะ คิ้วที่สวยงามสำหรับนุ่นนะ มันจะตรงมา ตรง แล้วก็โค้งลงประมาณช่วง เนี่ยถ้าแบ่งเป็น1ใน3เนี่ยนะคะ มันก็จะมาหักเอาช่วง1ใน3ของหางคิ้วตรงนี้ มันจะเป็นอะไรที่กำลังพอดีเลย วาดขอบบน แล้วก็ขอบล่าง ได้รูปคิ้วมาระดับหนึ่งแล้ว ก็มาเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็อาจจะเติมระบายด้านในไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ว่ากัน แต่เราพยายามเว้นของส่วนของหัวคิ้วเอาไว้ก่อน คือหางคิ้วเนี่ยสามารถเข้มได้ แต่หัวคิ้วเนี่ยเราค่อยมาลงทีหลัง ตรงนี้เราก็ระบายไปเลย ให้มันเป็นเชฟที่สวยงาม แบบนี้ก่อน ทีนี้มาดู ที่หัวคิ้ว เราก็แตะไม่ต้องมาก เราก็ ลงด้วยมือที่เบาๆนะคะ ให้เบาๆมือก่อน แล้วก็ไม่ต้องเต็มแบบล้นมาจนถึงตรงนี้ ให้ก็แค่ให้แบบประมาณนี้พอ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกเห็นไหมง่ายมาก เราก็จะได้รูปร่างของคิ้วมาระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งการลงอายไลเนอร์แบบเจลเอาตัวนี้มาลงเนี่ย มันจะทำให้ สีของคิ้วเราเนี่ยติดทนนานได้อยู่ได้ทั้งวันนะคะ แล้วพอ ขั้นที่2เนี่ยเราจะลงแบบฝุ่นทับลงไป มันก็จะยิ่งทำให้ติดชัดขึ้นมาอีก ซึ่งนุ่นลองวิธีนี้มาใช้วิธีนี้มานานมากแล้ว เรารู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วสำหรับการเขียนคิ้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ขั้นต่อมาเราก็จะมาลงที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นอันนี้นะคะ ก็เปิดออกมาเลย แล้วก็ใช้แปรงที่เขาให้มาเนี่ยแหละ อันนี้เลย ใช้ด้านหัวตัดอันนี้นะ จิ้มสีเข้มอย่างเดียวก็ได้ หรือไม่ก็สีเข้มกับสีกลางเนี่ย ผสมผสมกันไป แล้วก็มาลงเบลนในช่วง หางคิ้ว ตั้งแต่กึ่งกลางคิ้วไปจนถึงหางคิ้วก่อน เพราะว่าส่วนนี้อย่างที่บอกมันเข้มได้ ลงเข้มไปเลย ไม่ต้องกังวล ก็คือแค่ลงให้มันอยู่ในกรอบ ที่เราได้วาดแบบเนื้อครีมไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ให้มันอยู่ในขอบเขตแค่นี้พอ เนี่ย ในส่วนของหัวคิ้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีกลาง แตะสลับกับสีอ่อน นิดนึงนิดนึง ให้คือหัวคิ้วเนี่ยที่สำคัญคือมันจะต้องอ่อนกว่าหางคิ้วเพื่อ ให้มันมีความเป็นธรรมชาตินะคะ พยายามคือไม่ต้องลงหนักมือมากเนาะ เราก็ไม่ต้องฟาดมาแบบล้ำออกมา ให้มันอยู่ ตรงกับหัวตา แล้วก็ไม่ต้องเข้มมาก โอเค ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะใช้หัวแปรงอีกด้านหนึ่งที่เป็นฟูๆแบบนี้ มาเบลนคิ้วของเราทั้งหมดให้มันดูแบบฟุ้งๆเป็นธรรมชาติมากที่สุด ไม่ดูแข็งทื่อเหมือนปริงมาเกาะอะไรอย่างงี้นะคะ โดยเฉพาะตรงหัวตาเนี่ย เราจะต้องเบลนให้มันดูแบบ ฟุ้งกระจายแบบสวยงามอ่ะ ไม่เป็นแบบคิ้วชินจังอ่ะ นึกออกมา หรือแบบสไลด์มาแปะอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สีกลางนะคะ กับสีอ่อนเนี่ย แตะๆผสมกันประมาณนี้ เคาะๆหน่อย แล้วก็ เบลนช่วงหัวคิ้ว ให้มันดูแบบ กลมกลืนลงมากับดั้งจมูก แค่นี้เอง เห็นไหม แล้วก็ปัดลากมาทางหางคิ้วนิดนึงก็ได้ เห็นไหม ธรรมชาติที่สุด พูดเลย เราก็ใช้สีกลางนี้ ไล่ลงมาให้เป็น สันจมูกนิดนึง จะได้ดูจมูกโด่งขึ้นมา อย่างธรรมชาติมาก ที่สุด ป้าบป้าบ เห็นไหม แค่นี้ก็ได้คิ้วที่เป๊ะเวอร์จริงๆ อย่างที่บอก แต่ยังไม่จบ สุดท้ายแล้ว เราก็จะมาปัดมาสคาร่าอันนี้นะคะ เพื่อความ คงทนคงรูป ไม่ให้คิ้วเป๋ไปเป๋มา ตัวนี้มันยังช่วยเคลือบสีคิ้วของเราได้ด้วย อย่างคนที่สีคิ้วเข้มเกินเข้มกว่าสีผมเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วยได้มากเลยที่จะทำให้คิ้วเราสีอ่อนลง โอเค เราก็มาปัดกันเลย วิธีปัดก็ ให้เราปัดย้อน ขึ้นมาก่อนนิดนึง เพื่อที่ว่ามันจะได้เคลือบเส้นคิ้วได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ก็ปัดย้อนมาหน่อย ไม่ต้องซีเรียสมาก แล้วก็ปัดกลับอย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งข้าง ลองมาเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้เขียนนะคะ เห็นชัดเลยว่า มันแตกต่างมากจริงๆนะ <laughs> วิธีนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งสำหรับคนที่แบบคิ้วบาง คิ้วหนา ไม่มีคิ้ว คิ้วรกอะไรก็ตามแบบรับรอง วาดง่าย ง่ายกว่าดินสอ เยอะเลยจริงๆ เสร็จแล้วนะคะสำหรับคิ้วที่สวยเป๊ะเวอร์ขนาดนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย